สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะมะนาวที่สวนพี่ตีเนี่ยหล่นเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เก็บเอาไปขายเลยค่ะ วันนี้พี่ตีจะมีแปรรูปหลายอย่างเลยนะคะ หลายคนที่ปลูกมะนาวนะคะ เจอปัญหาเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แถวบ้านพี่ตีนี้ส่วนใหญ่เนาะ คนที่ทำสวนเขาก็จะปลูกมะนาวไว้ สามสี่ ต้นหรือ สิบ ต้นก็มีนะคะ เอาไว้เพื่อกินในครอบครัวนะคะ เหลือแล้วก็ถึงจะเอาไปขาย แต่ที่บ้านพี่ตีนี้มีเยอะเกินค่ะ วันนี้พี่ตีก็จะพูดในเรื่องของประโยชน์ สิบ ประโยชน์ของมะนาวมีอะไรบ้างนะคะ และนะคะเคล็ดลับนะคะสำหรับใครที่ชอบกินปลานะคะ ปลาเรากินอยู่บ่อยๆใช่ไหม แล้วบังเอิญเนี่ยก้างมาติดที่คอนะคะ วันนี้พี่ตีมีสูตรนะคะ โดยใช้มะนาวนะคะ ทำยังไงให้ก้างปลาหลุดออกจากคอนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้ในเรื่องของประโยชน์ สิบ ประโยชน์ของมะนาวกันก่อน แล้วก็เคล็ดลับนะคะ ในการทำให้ก้างปลาหลุดออกจากคอด้วยมะนาวเนี่ยทำยังไงนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่คือสวนหลังบ้านของพี่ตีเองค่ะ ก็ได้ปลูกผลไม้ผสมไว้หลายอย่างมากนะคะ ที่สำคัญคือนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักสวนครัวนะคะ ตั้งแต่น้ำท่วมมานี้นะคะ ผักสวนครัวที่ปลูกไว้ก็เจอน้ำท่วมนะคะ ที่รอดอยู่ตอนนี้ก็คือมีต้นมะนาวนะคะ ในปีนี้พร้อมกับส้มโอนะคะ ที่เราได้กินอยู่นะคะ มะนาวต้นเดียวเองนะ พี่ตีเก็บมานี่ก็คือได้ประมาณสามถังแน่นะคะ เก็บมาลูกดกมากนะคะ มะนาวต้นนี้นะคะ แล้วก็ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ปุ๋ยที่ใส่ใช้ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ในหน้าแล้งเนี่ยก็จะให้น้ำนะคะ เริ่มแก่จัดแล้วนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดออกมาเนี่ยก็จะหล่นเต็มพื้นเลยนะคะ แล้วก็เน่าทิ้งไปค่ะ ซึ่งมะนาวที่เก็บมานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ อย่างปีนี้พี่ตีวางแผนจะทำเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ได้สั่งหัวเชื้อมาแล้วนะคะ เอาไว้ทำให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะคะ ว่าน้ำยาล้างจานที่ทำจากมะนาวเนี่ยทำยังไงนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มะนาวนอกจากจะใช้ในชีวิตประจำวันโดยทั่วไปแล้วนะคะ มะนาวยังมีสรรพคุณทางยาตามตำรับสมุนไพรไทยด้วยนะคะ สามารถใช้แก้รักษาโรคที่เกิดจากธาตุต่างๆได้หลายโรคเลยนะคะ โดยเฉพาะน้ำมะนาวที่เป็นกรดมีรสเปรี้ยวสามารถรับประทานได้มีประโยชน์สารพัดเลยค่ะ สิบประโยชน์ของมะนาวมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ช่วยรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาการแน่นท้องหรือปวดท้อง เพียงนำน้ำมะนาวมาผสมกินกับน้ำตาล จะช่วยรักษาอาการดังกล่าวได้ค่ะ นำน้ำมะนาวมาผสมกับน้ำผึ้งแล้วทานเข้าไปนะคะ จะช่วยขับพยาธิไส้เดือนได้ สาม เมื่อนำน้ำมะนาวผสมกับเกลือเพียงเล็กน้อยนะคะ ช่วยรักษาอาการท้องผูกได้ และยังเป็นยาระบายชั้นดีเลยค่ะ สี่ น้ำมะนาวผสมกับเกลือและน้ำตาลเพียงเล็กน้อยนะคะ จะช่วยแก้อาการระดูขาวได้ค่ะ น้ำมะนาวสดมีส่วนช่วยแก้อาการลิ้นเป็นฝ้าค่ะ โดยนำสำลีสะอาดชุบเอาน้ำมะนาวจากนั้นเช็ดที่ลิ้นวันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ จะช่วยลดอาการฝ้าที่ลิ้นได้นะคะ สำหรับใครต้องการที่จะบ้วนปากนะคะ น้ำมะนาวก็มีส่วนช่วยทำความสะอาดช่องปากได้ด้วยนะคะ หก น้ำมะนาวช่วยบรรเทาอาการคอแสบแห้งจากการใช้เสียงมากเกินไปค่ะ เจ็ด น้ำมะนาวสำหรับใครที่มีโรคต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ ช่วยได้นะคะ โดยการดื่มน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวมีส่วนช่วยแก้การอักเสบของเหงือกบวมได้นะคะ แปด การดื่มน้ำมะนาวช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับใครที่มีอาการคันหนังศีรษะเป็นรังแค น้ำมะนาวก็สามารถช่วยได้ค่ะ สิบ น้ำมะนาวมีวิตามินซีที่สูงนะคะ มีส่วนช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิดเลือดออกตามไรฟันได้ค่ะ เคล็ดลับในวันนี้สำหรับใครที่ชอบกินปลาแล้วก้างปลาติดคอค่ะ ให้นำน้ำมะนาวคั้นสดเติมเกลือเพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นกรอกเข้าไปตรงบริเวณที่มีก้างปลาติดคอค่ะ อมน้ำมะนาวไว้สักครู่นะคะ แล้วจึงค่อยๆกลืนลงไปค่ะ จะทำให้ก้างปลาที่เกิดการอ่อนตัว แล้วค่อยๆหลุดลงไปในกระเพาะอาหารต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่พี่ตีก็ฝากให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ